I love you ขั่วหอมขั่วกระเทียมขั่วพริก ติดตามป่นเห็ดจ้ะป่นเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่น้อป่นเห็ดเผาะนี่เนาะ สิป่นใส่ปลาทูนำจ้ะมันจั่งสินัวเนาะป่นเห็ด เอาปลาทูใส่นำ นี่จ้ะเห็ดเผาะต้มแล้ว เดี๋ยวมาป่นใส่กับปลาทู ป่นเห็ดเผาะจ้า พี่น้อง นี่ละจ้าพี่น้อง เตรียมป่นแล้วละจ้า เตรียมป่น ก็สิหยุมบักพริกมือเองมือเขาเองเนี่ยแหละอืมหยุมเลยเองกินเองดอก ไม่คนอื่นกินน้ำดอกเนาะ ใช้มือหยุมเลยค่ะ เอาพริกหอมกระเทียมขั่ว อืม อืม ตำ ตำบักพริกแหลกแล้วก็เอาปลาทูใส่โอ้เนี่ย ใส่ ตำมาที่ น้ำปลาแดก น้ำต้มสุก ไปบ่ได้ต้มน้ำปลาร้าได้จ้ะ ไปทางลัด ผงนัว นัว ยั่วยั่ว แซ่บบ่พี่น้อง แซ่บอยู่ดอก เสร็จแล้วจ้า ป่นเห็ดเผาะ กับผักเก็บตามธรรมชาติบ้านๆเฮา แซ่บๆเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง